ฮัลโหลครับพี่ อยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่
วันนี้ครับเราออกมาข้างนอกกันอย่างที่เห็นครับ ผมกำลังเดินทางมาหาพี่ชายรูปหล่อของผมคนหนึ่งนะครับแกกำลังมีงานแสดงงานศิลปะ เป็นงานโซโล่ครับของแกครั้งที่3แล้ว
พี่ ปากซอยทองหล่อเว้ย วันนี้เราจะมาเจอกับพี่นัท Nutty Nut นะครับโอ้ คนเก่าคนเดิมของเรานี่เอง ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแกหลบอยู่หลังเสาตรงนี้แหละครับใช่ไหมสวัสดีครับพี่นัท
ข้างบนครับชั้นสอง
เสื้อนี่ปริ้นผ้าเหรอครับอันแน่โชว์หน่อย
ชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับคุณกำลังชมอสมการทางของโลกที่เราเลือก ก็เห็นว่าจะจัดมาสักพักใหญ่ๆนะครับแต่ก็ด้วยสถานการณ์โควิดนั่นแหละครับไม่มีอะไรมากมายครับมันก็เลยทำให้การจัดงานต่างๆนานาเนี่ยมันต้องถอยล่นล่าช้ากันออกไปก่อนครับ วันนี้เราก็มากันที่ Palette Art Space นะครับอยู่ตรงปากซอยทองหล่อครับสุขุมวิท 55วิธีการเดินทางมาที่ง่ายที่สุดก็คือการนั่ง BTS นั่นแหละครับมาลงตรงที่สถานีทองหล่อครับแล้วก็ออกทางออกที่3นะครับ Palette Art Space เนี่ยอยู่ตีนสะพานของบันไดสถานีเลยครับ ด้านล่างเป็นร้านกาแฟเก๋ๆขาวๆน่านั่งครับส่วนชั้นบนๆนะครับเดินขึ้นมาก็จะมีพื้นที่สำหรับจัดแสดงงานศิลปะมีอยู่ 3-4 ชั้นมั้งครับทั้งหมด
นี่ไงเจอแล้วนี่ครับเปี้ยง3 Art Solo Exhibition Number 3
งานโซโล่ของพี่นัทนะครับมีชื่องานว่า HavePriang ครับครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่3แล้วโซโล่ก็หมายถึงว่างานแสดงผลงานเดี่ยวครับเดี่ยวที่ไม่ได้แบบรวมๆกันหลายๆคน นิทรรศการแสดงงานศิลปะ HavePriang ต่างดาวบุก Alien นะครับครั้งที่3 by Nutty Nut ครับ ก็งานนี้จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่23มีนาคมที่ผ่านมาปี64นี้แหละครับในงานนะครับก็มี HavePriang Art WMT watches X กับ Havepriang ครับ Grind pun clothing นะครับ CLA skimboard X กับ Havepriang ครับฟังดูอาจจะรู้สึกมึนๆนะครับเพราะว่ามันเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินคือมันมีหลากหลายอันครับอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราค่อยๆไปด้วยกันทีละอย่างแล้วกันนะครับ
วันนี้มันก่อนวันงานนะครับพอดีอสมการเขาจะมา พูดคุย พูดจาภาษาต่างดาวบุกกันนะครับ
บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไปที่สถานที่จัดงานเนี่ยมา2วันไปมา2ครั้งครับคือไปก่อนวันเปิดงานก็อยากจะไปนั่งคุยชิวๆพูดจาสาระนะครับกับพี่นัทเขาสักหน่อย แล้วก็ไปวันเปิดงานแสดงจริงๆอีกวันหนึ่งครับ ภาพที่นำเสนอออกมานะครับ มันก็เลยจะมีทั้งแบบห้องโล่งๆแบบไม่มีคนไม่มีผู้คนคนอื่นเลย แล้วก็มีแบบที่มีผู้คนที่เดินทางมาร่วมงานเปิดมาดูผลงานของพี่นัทกันเยอะแยะด้วย ตัดสลับกันไปมาครับเผื่อใครจะสงสัยนะครับว่าทำไมเดี๋ยวมันก็คนหายเดี๋ยวมันก็คนเยอะ
เราตั้งใจจะทำงานโชว์ของเราเนี่ยไอ้โซโล่ที่3เนี่ยจริงๆมันปีนึงนะ ติดตั้งแต่ก่อนโควิดคือ plan เนี่ยไม่ใช่เพิ่งคิดจะทำตอนนี้งานมันคิดมานานแล้วแต่ติดโควิดตอนนี้มันดีขึ้นแล้วมันยังไม่ได้หมดไปซะทีเดียวดีขึ้นแล้วแล้วก็เลยคิดว่า ไม่รอแล้วครับ
เวลาที่แบบว่าพี่นัทจะแสดงงานเนี่ย
ครับ
พี่นัทเอาอะไรเป็นแก่นแกนหลักในความคิดที่แบบต้องแสดงอย่างนี้หรือว่าจะแบบยังไง
จริงๆมันแทบไม่มีอะไรเลย
ไม่มีธีมด้วย
ไม่มีธีมเพราะว่ามันเริ่มจากถ้าเป็น character ของต่างดาวของพี่ครับ Havepriang Art ต่างดาวบุกเนี่ย
ครับ
พี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่เหมือนใคร โดย character ของมันหรือว่าโดยสไตล์ของมันอ่ะมันไม่เหมือนใคร
ยูนิคมาก
ก็เลยคิดว่าการที่ไม่เหมือนใครมันก็ทำอะไรก็ได้นะ
ครับ
เราและพี่จะเขียนแบบ freehand ครับหมายถึงว่าคิด แล้วเราก็เขียนเลย จริงๆมันเหมือนกันมันเริ่มจากความสนุกเหมือนกับเราเล่นเกมอะ
ครับ
แบบเราไม่รู้หรอกว่าตอนจบจะเป็นยังไงนี่คือความสนุกของการ freehand
อืม
ถ้ามันพัง คุณจะทำไงให้มันไม่พังอ่ะก็ต้องฝึกก็เขียนไปเรื่อยๆทำให้ตัวเองมันสนุกอ่ะก็ฝึกมือเขียนไปเรื่อยๆนะแต่ส่วนใหญ่เป็นขาวดำกระดาษหรือออกไปพ่นสเปรย์บ้างแต่เป็น
อืม
basic หมดเลย
ครับขาวดำหมดเลย
ก็เลยคิดว่าจริงๆก็ชอบขาวดำอยู่ดีอ่ะนี่เพิ่งจบงานกับวอลคอมไป
อืม
จะเป็นคอลเลกชันที่ X กับเปรี้ยงเป็น
ครับ
Nutty Nut กับวอลคอมนะครับขาวดำล้วนครับแต่ผมว่ามันอยู่ มันจะมีความแข็งแรงแบบนึง คือจริงๆมันพูดยากเหมือนเราเคยชอบผู้หญิงคนแรกอ่ะ
อืมอืม
กับเมียที่แต่งงานก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
แต่เชื่อไหมถ้าถามก็บอกว่าสวย
อ่ะสวย
ทั้งสองคนถูกไหมเพราะฉะนั้น
แน่นอน
เรื่องศิลปะไม่มีข้อกำหนดครับอย่าไปบอกว่าจะรัก เดียวหรือสไตล์เดียวไปทั้งชาติผมก็ว่าเดี๋ยวมันจะปิดความสนุกให้ตัวเองไง
อย่างแรกเลยแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักคำว่าไอ้แฮปเปรี้ยงอะไรเนี่ยมันคืออะไรมันมีความหมายว่าอะไร พูดง่ายๆครับคำว่าแฮปเปรี้ยงเนี่ยนะครับมันก็เป็นคำที่พี่นัทเขาตั้งขึ้นมาเองเนี่ยแหละครับมีความหมายว่ามีความสุขมากๆ happy แบบสุดๆนะครับ happy a lot ห้องแสดงงานก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับขนาดประมาณเท่าแมวดิ้นตายนั่นแหละครับข้างในอย่างที่เห็นชัดเจนเป็นสง่าก็มาเลยครับงานของท่านต่างดาวแฮปเปรี้ยงกลายพันธุ์ที่ดูโคตรจะ unique นะครับทั้งลายเส้นยึกยึกยักยักหนักๆเบาๆทั้งรูปร่างหน้าตาของมนุษย์ต่างดาวเองนะครับที่มันดูโคตรจะแตกต่างจากต่างดาวทุกๆที่ที่ผมเคยเห็นมาเลย แล้วก็ลีลาการจัดวางความเป็นขาวดำตัดสลับกับสีสันมันๆในแบบของท่าน Nutty Nut ความประหลาดของสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ต่างดาวที่อยู่ในถ้ำค้างคาวของพี่นัทอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้แว่นนี่แหละครับ ไอ้แว่นเนี่ยไม่ใช่ไอ้แว่นอสมการนะครับแต่มันคือไอ้แว่นกระดาษอันนี้แหละครับ หน้าตาที่มันดูเนิร์ดๆดูเปิ่นๆผอมๆอ่อนแอ นอนแปะอยู่บนโต๊ะเหงาๆครับดูแล้วก็น่าจะ ไม่ค่อยเอาอะไรเท่าไหร่ มันดูห่อเหี่ยวเหลือเกิน แต่ความเนิร์ดเนี่ยมันก็เกิดจากความคิดของคนอื่นที่ตัดสินเราครับเพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยมันมีความเฟี้ยวเยี่ยวราดมากกว่านั้นเว้ย เรื่องของเรื่องนะครับไอ้แว่นกระดาษเหี่ยวๆอันที่เห็นเนี่ยนะครับมันคือแว่น 3 dimension ครับเป็นแว่น3มิติแบบเอาไว้ส่องในงาน painting 3 ชิ้นครับเป็นงานศิลปะ3ชิ้นสุดพิเศษของอาจารย์นัทเขาแล้วครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่ามันก็จะเห็นเป็น painting ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับถ้าว่ากันง่ายๆนะแต่ถ้าใช้ไอ้แว่นเหี่ยวๆอันเนี้ยส่องดูแล้วก็ความบันเจิดมันจะบังเกิดมีเว้ย เฟี้ยวครับ พูดมาขนาดนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ภาพพวกนี้ตอนที่มันเป็น3มิติแล้วมันจะเป็นยังไง คือถ้ามาในงานเนี่ยก็จะได้ใส่แว่นตาดูกันได้นะครับแต่ว่าถ้าดูผ่านกล้องดูอยู่ในคลิปตอนนี้เนี่ย ทีแรกเนี่ยตัวพี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันสามารถที่จะถ่ายได้ไหมมันถ่ายแล้วจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็ตามสันดานครับในการที่ไม่รู้มันก็ทำให้เราอยากรู้ ซึ่งมันก็ต้องลองดูกันสักหน่อยครับ3ภาพนะครับของพี่นัทที่เพ้นเอาไว้ก็จะเป็น3ภาพนี้ ซึ่งพอใส่แว่นลงไปแล้วนะครับเอาแว่นไปจ่ออยู่ตรงข้างหน้าของเลนส์กล้องถ่ายรูปเนี่ยครับกล้องถ่ายวิดีโอเนี่ย ผลที่ออกมานะครับก็ จะเป็นอย่างที่เห็นครับ คือดูผ่านเลนส์กล้องเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นเอฟเฟกต์อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่จากที่ตัวผมเองเนี่ยเห็นมาแล้วกันนะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีภาพอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมที่เป็น3มิติมันไม่ได้มีภาพอะไรลึกลับซ่อนอยู่มากไปกว่าภาพที่เห็นเท่าไหร่หรอกแต่พอใส่แว่นดูแล้วเนี่ยมัน เป็นการเหมือนกับผลักให้ภาพมันมีระยะใกล้ไกลมากกว่าเก่า ทำให้ภาพเนี่ยมันมีสีสันเร้าใจมากกว่าเดิมครับมันไม่ธรรมดามันมีความไม่ธรรมดามีความพิเศษบางอย่าง อธิบายไม่ได้อะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่ส่องแล้วเนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไง อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บุญภาวาสนานะครับถ้าเกิดใครอยากจะเห็นวันไหนที่พี่นัทเขาจัดแสดงอีกก็อย่าพลาดแล้วกัน จากงาน paint นะครับ ตอนนี้เราก็มาลองมาเป็นงานเสื้อผ้ากันดูบ้างครับ พี่นัทนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามก็รู้ครับว่าแกทำเสื้อผ้ามานานครับ จากคิงกี้ในวันวานนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นแฮปเปรี้ยงกลายพันธุ์นะครับ ในวันนี้ ที่แขวนอยู่ที่ราวนี่แหละครับ ซึ่งกลายพันธุ์ clothing เนี่ยนะครับ พี่นัทแกก็ไม่ได้ทำคนเดียวหรอก แกมีเพื่อนร่วมทางครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ฟานพิชยะครับ
ฟานพิชยะก็คือเป็นWVS
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะทำ
เอาแล้วนี่วันนี้มาทำอะไรกับพี่นัทครับเนี่ย
จริงๆแล้ววันนี้ก็คือ มา collab เสื้อผ้าครับจริงๆเราทำกันมาสักพักหนึ่งแล้วฮะจริง
ครับ
WS ย่อมาจาก We Vote for Subculture
อ๋อเหรอ
คือใครอยู่ใน subculture ไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น hip hop punk หรือร็อกหรือ underground อะไรเงี้ย คือเราโหวตให้เขาหมด
อะไรที่เป็น subculture ทั้งหลาย
เราโหวตเราไม่อยากให้มองข้ามเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกัน
พี่นัทนะครับ Havepriang Art ต่างดาวบุกนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ทำเสื้อผ้ามานานมากตั้งแต่ปี 99 นะฮะร้านคิงกี้
ผมฟานพิชยะครับเวทวิชวลนะครับ ก็ทำแบรนด์ WVS นี่แหละครับ
ช่วงกลางๆปี 2000 เนี่ยน้องฟาน WVS นะครับเป็นลูกค้าตัวยง โดดลงโดดเรียนกันมามาเล่นไถสเก็ตก็เจอกันบ่อย
พี่นัทเนี่ยก็เป็นคนที่เราได้เห็นเล่นสเก็ตคนแรกของไทย แล้วก็ได้ไปเล่นกับแก แล้วแกก็บอกว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเรากลับร้านแล้วมันก็คือร้านอะไร ก็บอกเรามีร้านเสื้อผ้าอยู่ที่ใต้โรงหนังลิโด มันก็เปิดมิติใหม่อีก ที่ทำให้รู้จักกับว่าโอเค แล้วแม่งสเก็ตมันคือ culture มันมีสิ่งที่เรียกภายใต้ culture ว่า street fashion
Havepriang Art ต่างดาวบุกก็คือทุกอย่างที่มันสะสมนะครับตั้งแต่เป็นลิงเป็นผึ้งสามตาสามตาเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเฮ้ยมันคือไม่ใช่อยู่ในโลกปกติฟานก็บอกเฮ้ยพี่นัทกลับมาแล้วเว้ยอยากร่วมงานกับพี่ครับ คิดว่ามันจะไม่ใช่เป็น collab ที่เป็นเกลี้ยงเกินไป เราจะมีชื่อหน่อยหนึ่งฟานบอกว่าพี่นัทครับ ผมชอบคำว่ากลายในเพลงของพี่ คือเรามีวงชื่อดูเจดาด้วยเป็นแรปก็ตั้งแต่ปี 2000 มันจะมีเพลงแรกเลยที่เราแต่ง คือเพลงชื่ออยากเล่นสเก็ตโว้ยอยากเล่นสเก็ตท่อนที่เขาชอบคือเสียงตบเทปกับเสียงกลาย เจอเข้าทีไรก็มีแต่ร้อง What the fuck กูนั้น love to skate ต่างดาวบุกของพี่เนี่ย Havepriang เนี่ยมันต้องไปอยู่ในคำว่ากลายให้ได้ กลายนี่ใช้คำว่า GRIND กลายกลายสเก็ตบอร์ดพี่ใส่พันเข้าไป มันก็กลายเป็น mutant อะคือพี่ว่ามันเหมาะกันดีคือไหนๆต่างดาวมันจะสิงร่างใครแล้วอะหรือว่าความประหลาดเพี้ยนดิบของ WVS X Havepriang Nutty Nut กลายพันธุ์โปรเจกต์ไทย mutant
น้องฟานนะครับ WVS แล้วก็ไม่ใช่แค่งานเสื้อผ้ากลายพันธุ์ที่ Havepriang นะครับ X กับ WVS เท่านั้น Havepriang ก็ยัง X กับ WMT ด้วยครับ WMT Watch นะครับจัดทำนาฬิการุ่นพิเศษขึ้นมาครับเป็น Limited Edition WMT Watches นะครับรุ่น AIV Alien Invasion Vintage รุ่นของ Nutty Nut Model นะครับผลิตออกมาแค่ 3 เรือนในโลกเท่านั้น Vintage Style Automatic Japan Made นะครับก็คือผลิตโดยญี่ปุ่นครับจัดแสดงในงานน่ะมีเพียงแค่1เรือนครับโคตรจะ Limited Edition มากๆนะครับ สนนราคานะจะอยู่ที่625 US ดอลลาร์ครับ ราคาไม่ธรรมดานะครับแต่พี่นายเขาบอกครับว่าเขาไม่ขายนะครับเรือนนี้แต่เขาจะให้ครับ เขาจะให้คนที่ซื้อผลงานภาพศิลปะของตัวเขาครับเป็นภาพใหญ่นะครับ งานไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดใครซื้อภาพใหญ่ของพี่นัทเนี่ยก็จะได้เป็นผู้ครอบครองไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยสุดท้ายใคร ได้เป็นผู้ครอบครองหรือว่ามีคนครอบครองไปหรือยัง ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ลองสอบถามกับพี่นัทโดยตรงได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description ให้ครับที่ Havepriang นะครับ จากงาน paint แล้วนะครับงานแฟชั่นแล้วและที่ไม่ควรพลาดขาดไม่ได้ก็นี่เลยครับของขลังที่พี่นัทเขาใช้นำทางชีวิตครับ ก็คือสเก็ตบอร์ดต่างดาวหน้าตาประหลาดมากครับที่พี่นัทเขาออกแบบและสร้างสรรค์ขึ้นมาร่วมกับ CLA Skimboard
CLA Skim นะครับ Havepriang Art ต่างดาวบุก Nutty Nut collab คาเชฟพิเศษเล่นในน้ำได้บนบกได้
บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเดี๋ยวยังไงกันแน่เดี๋ยวก็บอกสเก็ตเดี๋ยวก็บอก skim สรุปมันคืออะไรสรุปจะเอาไงแน่ ก็ถ้าว่ากันง่ายๆนะครับไอ้ไม้กระดานอย่างที่เห็นเนี่ยเวลาใส่ล้อเข้าไปเนี่ยมันก็คือสเก็ต แต่ถ้าเวลาถอดล้อออกมามันก็สามารถใช้เล่นเป็น skimboard ได้ ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ครับ Skateboard นะครับอย่าไปซีเรียสครับเล่นให้สนุกครับเพราะทุกคนเนี่ยจ่ายเงินตัวเองไปนะครับเล่นมันให้สนุกอย่าไปมีกฎเกณฑ์นะครับเพราะว่า Skateboard เริ่มต้นมาจากไร้กฎเกณฑ์และความอิสระครับไม่มีแต้มนะครับวันที่เราเริ่มไม่มีคะแนนไม่มี ไม่มีตัวกฎเกณฑ์กำหนดว่าอะไรคือความ cool ของคุณครับ ถ้าใจคุณอยู่ตรง กระดานนะครับใจคุณส่งแรงไปไถให้ได้นะให้มันวิ่งมาบนกระดานแล้วมีรอยยิ้มได้ คุณคือเด็กบอร์ดครับ ไอ้ของที่มันแพ้ที่มันอยู่ใต้ตีนเราอะ ให้มันเป็นตัวเสริมความสุขด้วยครับอย่าให้มันเป็นตัววัด นะครับให้มันเป็นตัวเสริมความสุขที่เราสนุกมากขึ้นอย่าให้เป็นตัวเกณฑ์ว่า เราเจ๋งกว่าเพราะ เรามีเกียร์ที่แพงอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่มัน
งานก็จัดจบไปแล้วนะ รู้ครับว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวด้วยซ้ำไปว่าเขามีจัดงานนี้กันด้วย แล้วก็มีคนที่ติดตามอสมการบางคนก็อาจจะอยากมา แต่ว่าอาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดอาจจะไม่สะดวกอาจจะอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาด้วยตัวเอง ก็เลยทำมาเป็นคลิปให้ดูกันรับชมกันประมาณนี้ครับ เลิกหลอกตัวเองยอมรับความจริงทำในสิ่งที่รัก